เฮ้ยพวกแกสั่งอะไรกันยัง
ฉันสั่งแล้ว มีปิ้งไก่ส้มตำแล้วก็ลาบหมู แค่นี้พอกินไหมอ่ะ
ฉันว่าน่าจะพอนะ ฉันกินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว แต่ไอ้เฟิร์สไม่น่าจะพอ ดูทรงไม่น่าอิ่มหรอก ดูจากหุ่นมันละ <laughs>
บิวพูดมากจังวะ มามากินข้าวได้แล้ว
เจ๊คะ ฉันขอซื้อข้าวเหนียวหน่อยได้ไหมคะ
เอาเท่าไหร่ล่ะ
เอาห่อหนึ่งค่ะ เออเจ๊คะ ข้าวเหนียวห่อละสิบบาทใช่ไหมคะ วันนี้ฉันมีเงินอยู่ห้าบาท ฉันขอซื้อครึ่งห่อได้ไหมคะ
เออเออ ก็ได้ก็ได้
พวกแก นั่นใช่บุตรใช่ไหม บุตร
พ่อแกมากินข้าวกันเหรอ
ใช่ แกมากินด้วยกันสิ แล้วค่อยหารกันก็ได้
ไม่เป็นไร ฉันกินอิ่มแล้วน่ะ
กินอิ่ม แล้วมาซื้อข้าวทำไม
ฉันว่าบุตรมันต้องลดความอ้วนแน่นอน
โอ้ย คนเมื่อกี้น่ะเหรอ เขาไม่ได้ลดความอ้วนหรอก เขาขี้งกต่างหาก
ทำไมเจ๊พูดแบบนั้นล่ะคะ
ก็เขามาซื้อข้าวกับฉันทุกวัน วันละห้าบาทบ้าง สิบบาทบ้าง แบบนี้จะไม่ให้เรียกว่าขี้งกได้ไงล่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่ หนูว่าจะโทรหาแม่พอดีเลยค่ะ ตอนนี้อาการแม่เป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนเดิมละลูก หมอให้ยามากินมันก็ไม่เห็นจะดีขึ้น บุตรลูกไม่ต้องส่งเงินค่ายามาแล้วนะ แม่ว่าโรคที่แม่เป็นอยู่มันรักษาไม่หายหรอกลูก
แม่ ยังไงแม่ก็ต้องหายนะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เงินที่หนูส่งไปให้แม่ หนูยังมีเงินเก็บ มีเงินใช้อยู่ค่ะ
เป็นยังไง ทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะแม่
สู้ ๆ นะ ถ้าเหนื่อยก็พัก ถ้ามีแรงค่อยกลับมาสู้ใหม่
ค่ะแม่
นี่ก็เที่ยงแล้ว กินข้าวกินปลาบ้างนะ อย่าเอาแต่ทำงานหาเงินล่ะ
งั้น หนูไปทำงานก่อนนะคะ หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักหนูเหมือนกัน
พวกแกมาได้ยังไง
เอาไปนะ
คืออะไรเหรอ
กินเยอะๆ จะได้มีแรง
แต่ฉันไม่มีเงินหารกับพวกแกนะ
จริงๆ พวกฉันรู้นะ ว่าที่แกทำงานหนัก เพื่อที่จะส่งเงินไปรักษาแม่ จนไม่มีเงินกินข้าว เรื่องแบบนี้ทำไมแกไม่บอกพวกเราล่ะ
อีกอย่างเพื่อนกันไม่ได้มีแค่ยามสุขนะเว้ย ยามทุกข์เราก็ต้องทุกข์ด้วยกัน หรือว่าแกไม่คิดว่าเราเป็นเพื่อน
แต่ว่า
เอาน่ามื้อนี้พวกฉันเลี้ยงเอง แกกินให้เยอะๆเลยนะ
แกจะร้องไห้ทำไม เพื่อนกันทั้งนั้น เวลามีความทุกข์ เราก็แชร์กันสิ เวลามีความสุข เราก็แบ่งปันกัน คนแต่ละคนมีปัญหาแตกต่างกัน แกกินให้อิ่มนะ จะได้มีแรง แล้วก็ไปทำงานหาเงินไปรักษาแม่ของแกไง แกจำไว้นะ ถ้าแกมีเรื่องอะไร พวกเราสามคนจะอยู่ข้างแกเสมอ
ขอบใจพวกแกมากๆเลยนะ
มามาทุกคนกินข้าวกัน ฉันหิวจะแย่แล้ว